สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คือหวานต้องบอกก่อนนะคะ ว่าวันนี้หวานมาสำหรับ มีมันเป็นอะไรที่มีสาระมากๆเลยนะคะสำหรับผู้หญิงที่ใช้ BB กันบ่อยๆ ใช้ base ใช้รองพื้นอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปปกติ คนเราเวลาเราใช้ใช่ไหมคะ เวลาที่เราใส่เสื้อผ้าหรือแบบบางทีมันอาจจะเลอะกระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือที่หวานมาวันนี้นะคะสำหรับผู้หญิงที่ไม่ต้องการที่แบบเบื่อการแต่งหน้าบ่อยๆอะไรเงี้ยนั่นเองนะคะ ก็แบบว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลผิวมากอะไรเงี้ยนะคะโอเค ก็หวานจะเอามาให้ทุกคนดูกันนะคะ คือตัวนี้นั่นเองเลยนะคะ ที่หวานใช้เป็นประจำทุกวัน อันนี้เกลี่ยง่ายนะคะ บางเบามากๆเลยนะคะ อันนี้ชื่อว่า AA นะคะ All Day All Right Cream นะคะทุกคนน่าจะเห็นข้างล่างจะเขียนว่า whitening นะคะ อันนี้เป็นเนื้อครีมที่บางเบามากๆนะคะ แก้ปัญหาผิวอุดตันได้ดีมากๆ แล้วทุกคนไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าทุกครั้งที่ทาเข้าไปแล้วมันจะ อุดตันหรือเปล่า อะไรหรือเปล่า เป็นสิวหรือเปล่า คือมันไม่เกิดนะคะ เพราะหวานก็ใช้อยู่ตอนนี้นี่เอง เพราะว่ามันดีมากๆนะคะ อันนี้ปรับผิวให้สว่างขึ้นทันทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือว่าตัวของเราก็ได้ เดี๋ยวหวานจะลองทาให้ดูนะคะ เนื้อครีมจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ เกลี่ยง่าย ๆเลย ก็เราก็ทาลงไปเลยนะคะ มันลื่นมากๆ เหมือนครีมทั่วไปปกตินะคะ แต่ว่าอันนี้มันช่วยปรับผิวให้สว่างทันที แล้วก็เราสามารถ ไม่ต้องใช้เบสดู ทุกคนน่าจะเห็นแล้วอะว่ามันขาวมากกว่าฝั่งนี้ใช่ไหมคะ ทุกคนก็ ไม่ต้องใช้รองพื้นไม่ต้องใช้เบสทับต่อก็ได้ค่ะหวานรู้สึกว่าหน้าหวานสว่างกว่าฝั่งนี้อีก ก็เวลาเราทาลงไปนะคะ อันนี้ก็อย่างที่หวานบอกอะเพราะว่าหวานใช้เป็นประจำทุกวัน แล้วก็ปรับให้ผิวเราขาวขึ้นโดยอัตโนมัติไปเลยด้วยนะคะ ตัวนี้ AA นะคะ อันนี้จุดเด่นคือ เนื้อครีมมันจะบางเบาแล้วก็เกลี่ยง่ายนั่นเองอย่างที่หวานเคยบอกไปนะคะ ก็อีกตัวนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คืออันนี้นะคะ มาคู่กันเลยนั่นเอง ทุกคนเห็นไหมเอ่ย อันนี้นะคะเป็น brightening powderpact นะคะ number 21 นะคะ21 นั่นเองง่ายๆค่ะ เดี๋ยวหวานจะให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเนื้อแป้งบางเบาให้ความรู้สึกเหมือนเวลาเราไม่ได้ทาเลยนะคะ บางทีแป้งพับบางยี่ห้อมันจะหนักหน้ามากๆ อย่างที่หวานเชื่อว่าทุกคนก็คงต้องเคยเป็นนะคะ แล้วก็หวานก็เลยหาสิ่งดีๆมาให้ทุกคนดูกันในวันนี้นั่นเองนะคะ ก็คือตัวนี้เลย เห็นไหมเอ่ย กิ้วกิ้วอันนี้นะคะ ข้างในเป็นแบบนี้ เดี๋ยวหวานจะลองทาทับลงไปให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไง นี่นะคะ ตบแค่ไม่กี่ทีเราก็ทาลงไปเลยค่ะ เหมือนเวลาที่เราทารองพื้นปกตินะคะ อันนี้ทาลงไปมันเหมือนว่าเราไม่ได้ทาเพิ่มชีวิตชีวาให้เราดีมากๆนะคะ ก็วันนี้หวานเลยอยากให้ทุกคน ลองใช้ตามกันเยอะๆนะคะ ว่าสิ่งที่หวานเอามารีวิวทุกคนดูนั้นดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าทาลงไปบางคนคิดว่าเอ้ยมันสว่างเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็ปกติอะค่ะ ปัดแก้มให้มันชิคๆก็ได้นะคะ ผู้หญิงโอเคไหมคะเดี๋ยวหวานจะให้ดูอีกรอบนะคะ2ตัวที่หวานเอามานำเสนอให้ทุกคนดูกันในวันนี้นั่นเองนะคะ มีประโยชน์สำหรับทุกคนมากๆเลยนะคะ แป้งพับตัวนี้ที่หวานเอามานะคะ เพิ่มชีวิตชีวาให้ดีมากๆเลยนะคะ มีส่วนผสมของสมุนไพรด้วยนะคะ เวลาที่เราทาเข้าไปไม่มีสิวอุดตันแน่นอนนะคะ หวาน confirm นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ อย่าลืมสั่งซื้อ 2 ตัวนี้ตามหวานนะคะ หวานก็สั่งซื้อมาใช้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเห็นเพื่อนที่มหาลัยใช้กันเยอะนะคะ ก็เลยเอามาลองใช้ในวันนี้นั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ อันนี้คือ AA อันนี้คือ brightening powder ซึ่งใช้คู่กันเลยง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวหวานให้ดูข้างใน ใช้ง่ายๆ สบายๆ แล้วก็ขาวด้วยวิ้งวิ้งเลยนะคะ รับประกันใช้ได้ทั้งตัวแล้วก็หน้าเลยนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนเวลาที่เราทาลงไปเหมือน บางคนจะรู้สึกว่าเวลาที่เราเมคอัพลงไปแล้วหน้าจะดูหนามาก ดูแบบโบ๊ะหนามาก แต่หวานแนะนำ2ตัวนี้เลยนะคะ ทุกครั้งที่ทาเข้าไปจะรู้สึกถึงธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ก็เหมือนอยู่ในป่าเลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากซื้อฝากดูกันเยอะๆนะคะ ติดตามกันเยอะๆนะคะ2ตัวนี้ดีมากๆนะคะ หวาน confirm บ๊ายบาย